สวัสดีครับ ผม Paul Nathasit นะครับ ก็เจอกันอีกครั้งนะครับ ทุกวันนะในรายการ InsightDaily นะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกลยุทธ์นะครับ ของโรงแรม ห้า ดาวนะครับ ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็เหมาะด้วยนะครับสำหรับโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยที่ควรจะนำไปใช้หรือนำไปปรับตัวนะ ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหาร การเดินทางนะครับ ก็ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโรงแรม ห้า ดาวนะครับ ก็มีการดิ้นรนนะครับ ในการที่จะค้นหากลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อที่จะเอาตัวรอด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายประจำนะครับ หรือว่า fixed cost เนี่ยจำนวนสูง ยิ่งเป็นโรงแรมจำนวนที่มีดาวมากยิ่งขึ้น fixed cost นะครับ ก็จะสูงมากยิ่งขึ้นไม่เหมือนกับโรงแรมโรงแรมที่มีขนาดเล็กนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ก็ข่าวนี้ผมได้มาจาก เว็บไซต์นะครับ ที่มีชื่อว่า business today dot co นะ แล้วก็บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยนะ มีบริษัทนะครับ ที่เขาเนี่ยเปิดตัวแพลตฟอร์ม ที่เรียกว่า DailyPass Daily แปลว่าประจำวันนะครับ Pass แปลว่าการผ่านนะ ก็จะคล้ายๆกับตัวคล้ายๆ Easy Pass นะครับ ที่สามารถผ่านขึ้นทางด่วนได้ DailyPass เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้ใช้กับโรงแรม ห้า ดาว เพื่อให้พวกเราเนี่ยสามารถไปใช้ชีวิตสุดหรูสุดแฟนซีได้ในโรงแรม ห้า ดาว ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์ DailyPass นะก็ประกาศหาความร่วมมือนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีความร่วมมือร่วมกับในเครือโรงแรม Marriott นะครับ เพื่อเปิดให้คนไทยนะ มีโอกาสได้ท่องเที่ยวแบบ Luxury แบบ หนึ่ง วัน โดยไม่จำเป็นต้องเข้าห้องพัก อ่า นี่คือ DailyPass นะ ก็จะไม่เหมือนพวก Agoda Booking dot com อะไรก็ว่าไปนะ ก็พวกนั้นเนี่ยคือเอาไว้จองแล้วเนี่ยจะต้องพักด้วย แต่ว่าของ DailyPass เนี่ยในกรณีที่เราไม่ได้ไปนอนเนี่ย เราสามารถที่จะใช้พวก Facility ของโรงแรมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สระว่ายน้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารอะไรก็ว่าไป แต่ปกติแล้วเนี่ยพวกห้องอาหารเนี่ยเราก็สามารถใช้บริการได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีบาง location บางพื้นที่นะครับ เช่น Lobby Lounge นะครับ หรือว่าโรงแรมบางโรงแรมดีๆเนี่ยก็จะมีมุมสงบนะครับ ที่เป็น co-working space นะครับ เป็น business center ให้เราสามารถใช้บริการได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ผมก็เอารูปมาให้ดูนะ ก็เป็นโรงแรม อ่า Oriental Residence นะครับ ที่อยู่ตรงแถว สุขุมวิทนะแถวถนน ไวเลสนี่คืออะไรนะถนนวิทยุนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีพันธมิตรนะครับที่เป็นโรงแรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งกรุงเทพนะครับแล้วก็ทั้ง พัทยาแล้วก็หัวหินซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนไทยเนี่ยให้ความนิยมสูงสุดนะครับก็ คนที่เป็น ผู้ร่วมก่อตั้งนะครับแล้วก็เป็น ซี อี โอ นะชื่อว่า Travel Travel Ads Network นะครับประเทศไทยนะครับคนนี้ชื่อคุณคริสตอฟมาร์คเซเซอร์นะครับก็เปิดตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า DailyPass นะครับเป็นการจองสิทธิ์เข้าเข้าใช้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆผมเองก็เคยมีเขาเรียกว่ามีความฝันนะครับแล้วก็มีความต้องการอยากจะเออบางทีเนี่ยชิลๆอยากจะไปใช้บริการนะใช้สระว่ายน้ำได้ไหมใช้ฟิตเนสได้ไหมอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเป็นแขกโรงแรมนะครับแล้วก็ DailyPass เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ของผมได้เลยทันทีนะครับถึงแม้ว่าบัตรเครดิตบางประเภทนะครับที่เราเป็นพวกประเภท Ultra Platinum Prestige หรืออะไรก็พวกนี้เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการใช้ฟิตเนสตามโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมคอนราดนะครับโรงแรม ในเมืองต่างๆนะก็สามารถที่จะใช้บัตรได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ต้องบอกว่าตัวผมเองก็ไม่เคยไปใช้บริการสักทีหนึ่งเลยนะถือบัตรมาตั้งนานนะครับก็มีแต่ใช้ที่ลาวจ์ที่สนามบินนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นถืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับไม่ต้องถือบัตร ที่ เป็นระดับเขาเรียกว่าระดับสูงๆนะก็สามารถที่จะใช้บริการได้ในโรงแรมนะก็แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเท่าไหร่เลยนะครับก็เริ่มต้นกันที่ห้าร้อยบาทหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็ต้องถือว่าการใช้บริการในโรงแรมเนี่ยเราลองคิดดูนะถ้าเกิดเราไปเที่ยวสระว่ายน้ำนะครับไม่ว่าจะไปสยามอะไรสวนสยามนะตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับไปวันนั้นนาวาไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือราคามันก็ ระดับ ห้าหกร้อย บาทอยู่แล้วนะครับแล้วก็ พอได้ Daily Pass เนี่ยก็ได้ voucher อีกห้าร้อยบาทด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าซื้อ หนึ่งพัน นะครับก็จะได้ voucher หนึ่งพัน ด้วยเช่นเดียวกันนะบวก Daily Pass เพราะฉะนั้น Daily Pass รวมอะไรบ้างก็สระว่ายน้ำผ้าขนหนู Wi-Fi นะเครื่องดื่ม Welcome Drink ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีมูลค่านะครับว่าเราไปใช้บริการฟิตเนสนะครับที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหราคานี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับรวมผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูนะอย่าง Fitness First Platinum นะครับที่ถนนสาทรซอยหนึ่งก็ เป็นแบบนี้เหมือนกันนะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาแถม voucher ด้วยนะ สามารถดื่มไวน์ดื่มเบียร์ดื่ม soft drink นะครับมี snack มีค็อกเทลก็บริการแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ต้องถือว่าดีลเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไป hang out chill out นะครับถ่ายรูปสวยๆบรรยากาศดีๆอย่างอย่าง W Hotel นะครับหรือว่าโรงแรม Marriott Marquis ผมว่าเขาน่าจะเข้าร่วมด้วยนะอยู่ตรงสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่นะครับก็ไปชิลๆกันมาเพราะบางทีเราไปเที่ยวคาเฟ่นะ กาแฟแก้วนึงก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาทขนมชิ้นนึงก็สองร้อยห้าสิบบาทรวมๆแล้วเนี่ยกระปาเข้าไปเกือบจะหกร้อยแล้วสู้ไปใช้บริการโรงแรมเนี่ยมันดู เท่กว่ากันเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ยังไม่มีโอกาสไปใช้บริการก็ลองไปใช้บริการดูก็มีโรงแรมหลายๆที่นะลดราคาห้องพักจาก สองหมื่น หมื่นหนึ่งนะเหลือเพียงแค่ สองพัน กว่าบาทนะไม่ว่าจะเป็นริมน้ำไม่ว่าจะเป็นใจกลางเมืองผมว่าก็เป็นโอกาสอันดีนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังพอมีงานประจำทำแล้วก็ยังมีเงินเก็บเนี่ยผมว่าก็ถือว่าเป็น once in a lifetime นะครับที่จะได้นอนโรงแรมห้าดาวในเมืองห้องคืนหนึ่งเนี่ยประมาณสามร้อยเหรียญสี่ร้อยเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หมื่นกว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับก็พวกเราไปลองใช้บริการกันอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์นะครับที่ชักชวนให้คนเนี่ยเข้ามาใช้บริการตอนกลางวันนะไม่ต้องนอนก็ได้ก็อย่างน้อยเนี่ยก็มาใช้บริการห้องอาหารก็ทำให้ เขาเรียก Facility ก็ยังมีการได้รับการบูรณะนะได้กระแส Cash Flow มาก็จ้างพนักงานก็ยังดีนะครับดีกว่าที่จะปล่อยให้ Facility เหงาๆนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ไปใช้บริการที่สยามเคมปินสกี้บ่อยนะครับที่ร้านอาหารนิชนะก็เอาเอาจริงๆนะนิชเอ่อเอาจริงๆสยามเคมปินสกี้นะติดกับสยามพารากอนเชื่อไหมว่าไปกินข้าวนะที่ food court ข้างล่างนะครับสยามพารากอนก็ใช้เงินประมาณหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทนะครับแต่ปรากฏว่าไปกินที่สยามเคมปินสกี้ร้านอาหารนะก็ใช้ตังค์จำนวนเท่ากันนะบริการดีกว่าเยอะคนไม่เยอะนะครับไม่ต้องเสี่ยงภัยโควิดผมบอกได้เลยว่าใครที่ตอนนี้เนี่ยเ, เดินห้างบ่อยๆนะคุณก็จะใช้เงินราวๆนี้แหละก็ไปเที่ยวโรงแรมพักโรงแรมเที่ยวโรงแรมห้าดาวกันนะนี่ก็เป็นหนึ่งกันในกลยุทธ์นะครับที่ ถ้าใครทำโรงแรมเนี่ยก็สามารถที่จะลองพิจารณาดูซิว่าเอ๊ะ เราสามารถทำดีลคล้ายๆกันแบบนี้ได้ไหมในพื้นที่ตัวเองท้องถิ่นตัวเองถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่โรงแรมสี่ดาวห้าดาวนะครับ ทีนี้อีกโรงแรมหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับในการปรับตัวของเขาเนี่ยก็คือโรงแรมนะครับปทุมวันปรินเซสนะครับก็มีการพลิกเกมนะครับ เปลี่ยนจากโรงแรมให้กลายเป็น Resident หลายคนอาจจะงงเอ๊ะ Resident มันคืออะไร Resident ก็เหมือนเป็นบ้านพักบ้านบ้านเช่านะครับที่เอาไว้ใช้พักระยะยาวแล้วก็เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทแล้วก็บอกว่าห้ามหลายคนเนี่ยอาจจะบอกโห เช่าเดือนหนึ่ง ห้าหมื่น บาทอย่างนี้มันได้กี่ตารางเมตรอะไรนะบางคนเคยเช่าห้องคอนโดนะครับห้าหมื่น ห้าหมื่น บาท แปดหมื่น บาทนะครับอาจจะได้ประมาณ ร้อย สองร้อย ตารางเมตรแต่นี้คือเป็นโรงแรมห้าดาวเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณได้มากกว่าคอนโดนะก็คือตัวบริการนั่นเองนะครับแล้วก็โรงแรมเนี่ยที่ปทุมวันปรินเซสนะที่ปรับตัวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในธุรกิจนะครับ ที่ เขาเรียกว่าอยู่ในเครือ เอ็ม บี เค Group นะครับแล้วก็โรงแรมปทุมวันปรินเซสเนี่ยก็ติดกับมาบุญครองเนี่ยแหละนะครับก็ต้องการจับกลุ่มนักธุรกิจนักการทูตแล้วก็คนไทยนะครับที่ ต้องการอยู่ระยะยาวเอาจริงๆนะคือสามสิบวันนะตกวันละพันกว่าบาทเนี่ยไม่แพงเลยนะครับแล้วก็เขาให้บริการเนี่ยคือโรงแรมก็คือโรงแรมนะครับก็มีบริการทำความสะอาดห้องชุดสวีทสองครั้งต่อสัปดาห์ก็ถ้าเราจ้างแม่บ้านปกติก็ครั้งละแปดร้อยพันหนึ่งอยู่แล้วนะครับรวมค่าน้ำค่าไฟเห็นไหมถ้าเกิดเทียบกับคอนโดเราต้องเสียค่าน้ำค่าไฟนี่ก็ถ้าใครแบบเป็นคนที่แบบชอบเปิดแอร์เย็นๆจัดๆนะก็ซัดไปเลยเต็มที่นะครับรวมถึงอินเทอร์เน็ตสาย ไร้สายความเร็วสูงส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านซักรีดนะครับสามารถใช้คลับเลาส์ได้สี่ครั้งต่อเดือนเอาจริงๆคือผมก็ไม่รู้ว่าจะ fix ทำไมสี่ครั้งต่อเดือนนะคือให้ให้ไปเหอะนะครับสิทธิ์ในการเข้าใช้ฟิตเนสที่ The Olympic Club ไม่จำกัดโอ้โหนี่เจ๋งมากโอลิมปิกเนี่ยมีสระว่ายน้ำนะครับใหญ่มากเลยก็ถ้าถ้าใครไปพักที่นี่เนี่ยก็คุ้มเลยนะเพราะค่าค่าบริการนะก็ค่อนข้างมีราคาสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็เล่นแบดมินตันเทนนิสสควอช whatsoever นะครับก็เยอะมากมีบริการทำอาหารมีบริการเชฟส่วนตัวให้ด้วยแต่ว่าอันนี้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะก็รวมถึงค่าบริการลิมูซีนไปกับหนึ่งเที่ยวนะที่จอดรถฟรีหนึ่งคันต้องบอกว่าจอดจอดรถที่มาบุญครองนี่แพงมากนะครับถ้าใครไม่สแตมป์บัตรเนี่ยเจอเข้าไปชั่วโมงละห้าสิบบาทนะก็ต้องบอกผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาขึ้นราคาอย่างนะครับแต่ว่าที่ผมไปมาล่าสุดเนี่ยก็สัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับก็ ราคาแพงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ตอนนี้ก็โรงแรมห้าดาวนะครับก็งัดกลยุทธ์ทุกอย่างนะเพื่อที่จะทำให้ได้กระแสเงินสดมานะแล้วถ้าเกิดว่าใครทำโรงแรมขนาดเล็กโรงแรมโฮสเทลนะก็ลองปรับตัวดูถ้าเราไม่มี Facility นะเอ๊ะถ้าจะทำยังไงให้คนเข้ามาใช้ได้บางคนบางที่นะครับอย่างผมเคยไปภูเก็ตเนี่ยก็มีการปรับตัวนะในการที่จะทำให้ โรงแรมของตัวเอง สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งถ่ายรูปมีเบเกอรี่นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะก็ทำให้คนคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนะใน การปรับตัวนะครับในกลยุทธ์สำหรับโรงแรมห้าดาวนะก็เราลองพิจารณาดูละกันนะสำหรับผมก็รายการ InsightDaily ก็ช่วยให้พวกเราตัดสินใจในการทำธุรกิจได้ดีขึ้นในทุกๆวันถ้ามีคำถามมีคอมเมนต์นะก็พูดคุยกันได้นะครับผมก็จะคอยตอบคำถามให้นะครับหรือถ้าใครเนี่ยอยากจะพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวก็ทักเข้ามาใน inbox ได้นะครับก็ตัวผมเองเนี่ยถ้าในแฟนเพจ Paul Nathasit เนี่ยผมตอบเองนะครับแล้วก็ส่วนแฟนเพจพอ WealthDynamicsThailand ก็จะมีทีมงานดูแลให้ก็ทักทายกันเข้ามาหรือว่าจะแอดไลน์นะครับ ไลน์ แอด Paul Nathasit นะก็พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะผมก็เห็นอยู่นะแต่ถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยถ้าไม่ทันก็จะมีทีมงานดูแลให้นะครับวันนี้ก็ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อยากให้ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยเป็นกำลังใจในการทำงานของผมด้วยเช่นเดียวกันนะก็ตั้งใจคัดสรรข่าวดีๆที่เกี่ยวข้องกับพวกเราเนี่ยแหละทำให้พวกเราทำงานได้ดีขึ้นทำธุรกิจได้ดีขึ้นในทุกวันวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวผมอ่ะมีจุดเด่นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
เราสามารถเป็นได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอยู่อย่างเงี้ย
มีล็อกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค้าขายไม่ได้
เฮ้ยเราช้าไปปะวะ
อยากจะขึ้นไปอีกขั้นนึงแต่ไม่รู้จะไปยังไง
ที่ชัดเจนเลยก็คือลูกค้าครับพอเรามาเรียนอีกสองวันเนี่ยเราย่อยลูกค้าได้มากขึ้นแบ่งกลุ่มประเภทลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราด้วย
ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งขึ้นไปอีก
อะไรที่เราทำได้ดีแล้วเราพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นโอกาสที่จะทำเงินหรือว่าพัฒนาความเก่งของตัวเองอะให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้ดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ได้ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีแผนที่ที่จะทำให้ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนั้น
ผมไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าผม confirm แล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว
จริงแล้วมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ก็แบบเหมือนไม่ได้เรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยอย่างเงี้ย
แทบจะทุกคนเลยนะเหมาะมากๆที่จะต้องมาเรียนคลาสนี้บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ถ้ายังไม่มาเรียนตายไม่ได้
ตัดสินใจถูกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความสำเร็จอะมันไม่รอแล้วอะ
ยิ่งคิดนานยิ่งลังเลนานเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรหรือทำรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราอ่ะมันก็ช้าไปเท่านั้น